เอาทีนี้อีกหนึ่งเรื่องอีกกระแสหนึ่งนะหลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการเขาปลดล็อกทรงผมนักเรียนนะทั้งนักเรียนหญิงนักเรียนชายจะไว้ผมสั้นจะไว้ผมยาวจะทำแบบไหนก็แล้วแต่แต่ต้องเหมาะสมให้สถานศึกษาแต่ละที่เนี่ยไปกำหนดระเบียบไปจัดข้อบังคับกันเองเอาก็มีเสียงแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเลยทีเดียวทีนี้สถานสถานศึกษาที่จังหวัดขอนแก่นแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยเตรียมสำรวจความคิดเห็นนักเรียนครูไปจนถึงบุคลากรทางการศึกษาทั้งหลายเนี่ยนะคะให้เสนอรูปแบบเสรีทรงผมในทุกระดับชั้นค่ะโดยนายอลงกรณ์บุตรดาที่ปรึกษาคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะก็ให้ความเห็นกรณีดังกล่าวว่าขณะนี้เนี่ยเกิดกระแสการตื่นตัวของนักเรียนทุกระดับชั้นของโรงเรียนและก็เชื่อว่าเป็นเหมือนกันทุกโรงเรียนทั่วประเทศค่ะแต่ว่าหลังจากนี้จะต้องเร่งสำรวจความคิดเห็นแบบเปิดกว้างกับบุคลากรทุกฝ่ายทั้งโรงเรียนเพื่อร่วมกันนำเสนอรูปแบบเสรีทรงผมของทุกระดับชั้นเพื่อให้ทุกคนได้แสดงสิทธิของตนเองและสามารถโต้แย้งหรือว่าลงคะแนนเสียงได้อย่างเสรีและที่สำคัญที่สุดคือพร้อมที่จะปฏิบัติตามด้วยแต่ทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าคำสั่งการปลดล็อกทรงผมนักเรียนในครั้งนี้ไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควรเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการสามารถกำหนดรายละเอียดหรือแนวทางปฏิบัติได้โดยที่ไม่ต้องให้แต่ละโรงเรียนนั้นไปดำเนินการกันเองค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
มองในแนวแบบมองรูปแบบยาวเนี่ยก็เห็นเหมือนว่ากฎที่ออกมาเนี่ยหรือว่าการยกเลิกเนี่ยมันเป็นการผลักภาระให้กับโรงเรียน ในขณะที่กระทรวงเนี่ยสามารถที่จะออกกำหนดแบบว่านักเรียนสามารถไว้ทรงผมเสรีได้เป็นอิสระได้ แต่กลับกลายว่าพอยกเลิกไปปุ๊บเนี่ยโรงเรียนสามารถออกกฎหรือกำหนดข้อกฎเกณฑ์ต่างๆ ของทรงผมได้กลับกลายว่าบางโรงเรียนอาจจะมีความเคร่งของเรื่องของระเบียบวินัยที่มากเกินไป จนแบบไม่ให้เสรีภาพความเป็นส่วนตัวมนุษยชนของเด็กเลย ซึ่งผมมองว่าการที่ทำแบบนี้มันเป็นการเหมือนเอ่อเป็นเหมือนแบบจุดกำเนิดของการเกิดปัญหาระหว่างโรงเรียนกับนักเรียนด้วยซ้ำ
ก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวน้องอาจจะกลัวว่าบางโรงเรียนอาจจะผมสั้นอีกโรงเรียนผมยาวไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ต้องไปถามนักเรียนกันต่อนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญกระทรวงศึกษาก็คือให้แต่ละโรงเรียนไปกำหนดกันเองแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ